แพรรี่ ไพรวัลย์ เปิดใจ ตอบชัดเอาเงินมาจากไหน หลังซื้อรถหรูด้วยเงินสด แพรรี่ ไพรวัลย์ เปิดใจ ไพรวัลย์ หรือแพรรี่ ไพรวัลย์ ถอยรถยนต์หรูด้วย ถอยรถยนต์หรูด้วยเงินสด สามล้านกว่า พร้อมตอบแบบแซ่บๆ ใช้ชีวิตเพื่อตนเอง ทำให้มองเห็น ไม่มีผ้าเหลืองเลี้ยงชีพ ก็หาเลี้ยงชีพได้ งามและรวยมาก สำหรับไพรวัลย์หรือแพรรี่ ไพรวัลย์ ที่ปัจจุบันถอยรถหรูด้วยเงินสด แบบก็โอนเงินไปเลยสิคะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพ รถหรูคันเก่ง พร้อมเขียนข้อความว่า เดินทางทุกวัน ทำงานทุกวัน รถก็เหมือนบ้านหลังที่สองของฉัน เอาเถอะ หากจะซื้อแล้วก็ไม่ต้องคิดมาก สามล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท โอนเลยค่ะ จากนี้ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินใหม่ค่ะ ตราบใดที่ยังไม่ตาย ฉันคิดว่าดิฉันมีแรงหาเงินได้ค่ะ ก่อนเจ้าตัวออกมาโพสต์ เรื่องซื้อรถหรูอีกครั้งว่า อ้าว ทำไมล่ะคะ ปฏิบัติงานทุกวันขนาดนี้ แถมวันหนึ่ง สี่ถึงห้า งาน ขายทุกอย่างตั้งแต่ทุเรียนยันน้ำพริก เพราะอะไรจะซื้อสดไม่ได้คะ ตอนดิฉันเหนื่อยดิฉันขยัน ไม่เห็นมีใครแปลกใจเลยว่าทำไมขยันเหนื่อยจังเลย ช่วยแปลกใจตอนฉันขยันทำงานด้วยจ้ะ เพียงพอมีดิฉันก็ซื้อค่ะ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อไฟแนนซ์ รถคือบ้านหลังที่สองของดิฉัน ฉันเดินทางทำงาน ทำงานทุกวัน รับประทานอยู่บนรถยนต์พอๆกับอยู่บ้าน ดังนั้นรถเป็นทุกอย่างสำหรับฉันค่ะ ยังมีแรงก็หาทำหาเก็บถัดไป อยากได้อะไรโตแล้วก็ซื้อเอง นี่คือคติของฉัน ฉันเคยบอกไปแล้วว่าปัจจุบันนี้ฉันใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ไหนใครหลายคนไล่ดิฉันให้สึกมาทำงานหากินไงคะ ฉันก็กำลังทำให้เห็นอยู่ว่า แม้จะไม่มีผ้าเหลืองเลี้ยงชีพแล้ว ดิฉันก็ทำมาหากินได้ค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมความปัง และเป็นกำลัง